Pero tampoco temen un efecto llamada.
อู้
Y todo esto lo dice Irlanda, que es un país que ha atraído a grandes multinacionales por sus ventajas fiscales.
โอ้ยต้นโอลีฟเยอะแยะเลยดูสิคะ เนี่ย ขับมาเนี่ย โอ้โห สวนโอลีฟอะต้นโอลีฟอะเยอะแยะไปหมดเลย ที่สเปนเห็นเขาปลูกผักกันเยอะมากเลยนะคะ ทั้งผักทั้งผลไม้ ต้นโอลีฟเนี่ยโคตรเยอะเลย แต่ละประเทศเนี่ยมีความสวยแบบแตกต่างกันไปนะคะ ทุกๆประเทศอ่ะจะมีความสวยทุกๆประเทศ แต่ว่าจะมีความสวยแตกต่างกัน อย่างคุณตาเนี่ย คุณตาชอบประเทศนอร์เวย์มากเลย เพราะว่าเวลาขับไปอ่ะ มีแต่ทะเล แล้ววิวก็สวย ยายนาก็ชอบเหมือนกันนะคะ นอร์เวย์อ่ะ เพราะว่านอร์เวย์เป็นประเทศที่แบบ อื้อหือสวยมากเลยทะเลอย่างเงี้ย ขับรถชมวิว สวยมาก สเปนก็สวยนะคะ โปรตุเกสก็สวยเหมือนกัน แต่ละประเทศอ่ะมีความสวยแตกต่างกันทุกๆประเทศอ่ะ จะก็สวยทุกๆประเทศนะคะ แต่ความสวยจะแตกต่างกันออกไป เนี่ยต้นโอลีฟอะโคตรเยอะเลย เนี่ยเยอะ เยอะแยะไปหมดยาวเหยียดเลยนะคะ ต้นโอลีฟ เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยอะ เนี่ยต้นโอลีฟเยอะมากเลยนะคะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยต้นโอลีฟทั้งนั้นเลย โอ้ย เนี่ยต้นโอลีฟ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยยาวเหยียดเนี่ย เนี่ยมีแต่ต้นโอลีฟเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาน่ะ ขับมาตั้งนานน่ะ เจอต้นโอลีฟเนี่ย คือมันเยอะแยะไปหมดเลย สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ต้นโอลีฟเยอะมาก เนี่ย ต้น olive นะคะ เยอะมาก สุดลูกหูลูกตาเลย เนี่ย มีแต่ต้น olive ทั้งนั้นเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ